สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาเซียนะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม รวบรวมข่าวนะฮะ ประจำ 2-3 วันนะฮะ ในช่วงบอลยูโรนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้พักไปแล้วนะครับ ยูโรแข่งอีกทีวันศุกร์นะครับ ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะ วันนี้มาอัปเดตข่าวสรุปโดยรวมนะครับว่าทีมไหนได้เข้ารอบบ้างนะครับ 8 ทีมครบแล้วนะครับ รวมไปถึงโคปาอเมริกาด้วย 8 ทีมสุดท้ายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปตามกันดูนะครับ แล้วก็ส่วนข่าววันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเยอะอีกแล้วนะ คือประจำ 2-3 วันเนี่ยข่าวมันก็จะเยอะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ก็มีข่าวของผู้รักษาประตูชุดกาซิยานะครับ อย่างลูกัสกายิซาเลสนะ ที่ตอนนี้ อยากไปเล่นชุดใหญ่แล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ชุดใหญ่ของเรอัลมาดริดนะครับ จะ ไปอยู่กับราโยบาเยกาโนหรือกานาดานะครับ เพราะว่ามี 2 ทีมนี่แหละให้ความสนใจนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ รวมไปถึงมีข่าวของโยโร่ด้วยอัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่งสถานการณ์ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นการบีบ <laughs> เป็นการบีบทางลีว่าถ้าไม่ขายนะ เตรียมตัวเลย เตรียมตัวเซ็นฟรีเลยเราเนี่ย เตรียมตัวเซ็นฟรีเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวของดานี่เซบายอสนะครับ ที่ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ไม่มีตำแหน่งในทีมจริงๆว่ะ อันนี้จริงเซบายอสนี่เก่งมากนะ แต่ตำแหน่งมันทับกันเยอะเกินนะฮะ ซึ่งตอนนี้ขอคุยกับสโมสรเพื่อหาทางออกเกี่ยวกับอนาคตแล้วนะครับ อาจจะออกจากทีมก็ได้ นะครับอ่ะทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะฮะ คนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะ ประมาณ 2-3 วันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวช่วงหลังยูโรนะฮะ ช่วงหลังยูโรจบเนี่ยแหละ ไม่ต้องกลัวนะ หลังยูโรจบอัปเดตข่าวจะมาประจำเหมือนเดิมทุกๆวันแล้วนะครับ มาก่อนที่จะไปเริ่มข่าวเอานาทีนี้ให้กับ ยูโรไทม์ก่อนนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่า อันที่จริงนะ จะเรียกว่า อาร์ด้ากือแลเนี่ย แอสซิสต์2ลูกเลยก็ได้นะ <laughs> แต่คือเขาให้เครดิตแค่ลูกที่2นะครับ ก็คือนะฮะตุรกีผ่านเข้ารอบนะครับผมในรอบ 8 ทีมนะครับ คว่ำออสเตรียนะครับของทางดาวิดอาราบานะครับ ซึ่งมากับทีมนะ แต่มาเป็นผู้ช่วยนะครับ ไม่ได้มาเล่นนะ อย่างที่เห็นนะครับ2-1นะครับเม เดมิเรานะครับผมเป็นกองหลังนะ โอ้โห คือเอาตรงนะ การครองบอลเนี่ย ถ้าดูแบบโดยรวมทั้งเกมนะผมว่าออสเตรีย ครองบอลเทพกว่าครองบอลได้เยอะกว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลดีกว่ามากเลย แต่จบสกอร์ไม่เอาอ่าวเลยนะครับโดยเฉพาะบอมการ์เนอร์นะบอมการ์เนอร์เนี่ยทุกคนไปดูไฮไลท์ก็ได้นะมีโอกาสเยอะมากผมว่า 3-4 ครั้งอะแต่ยิงไม่เป็นสักประตูนะครับสอดเข้าไปเก่งมากเลยสอดเข้าไปยิงอ่ะนะฮะในแถว2แต่ว่า ผมว่า ตัวจบสกอร์เก่งๆมันไม่มีอ่ะนะของออสเตรียมันก็มีแค่อาร์นาโตวิชก็แก่แล้วอะ แล้วก็บางแมตช์ก็คมบางแมตช์ก็ไม่คมนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ2-1นะครับเมดี้เดมิรัลนะ2ลูกนะครับลูกแรกก็ ต้องบอกว่าอาดาคือแลนี่ก่อนเริ่มที่เปิดฟรีคิก เปิดมุมคือ ความรู้สึกในแบบภาพนะฮะแล้วก็ใน ที่ดูไลฟ์ดูบอลสดอ่ะผมรู้สึกว่าการเปิดมุมอ่ะคิดถึงพี่โทนี่เลยว่ะคือไม่ได้บอกว่าอาร์ดากือแลจะเหมือนโทนี่โครสแบบเป๊ะๆนะแต่ผมว่าการเปิดบอลแบบนี้แล้วยิ่งใส่เบอร์8ให้กับตุรกีด้วยอ่ะ ผมว่า กลิ่นอายเริ่มมาแล้วนะฮะโทนี่โครสนะก็เปิดเข้าไปปุ๊บ แล้วบอลมันคลุกคลิกอยู่ตรงนั้น 2-3 จังหวะนะครับแล้วก็กองหลังของออสเตรียเนี่ยเคลียร์ไม่ออกนะครับเดมิเราอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับผมว่าใครอยู่ตรงนั้นนะก็น่าจะเข้าแหละ คือผู้รักษาประตูขาตายไปแล้วนะฮะเหลือแค่กองหลังแล้วก็ประตูแค่นั้นแหละนะครับก็เดมิเรายิงเข้าไปนะครับในนาทีที่โอ้โหไม่ใช่สิวินาทีที่ประมาณ50นิดๆนะครับผมแต่เขาก็ให้เป็นนาทีที่1นะฮะนำไปแล้ว1-0นะ หลังจากนั้นครึ่งแรก อย่างที่บอกออสเตรียบอมเข้าใส่นะครับบอมการ์เนอร์นี่แหละนะฮะโมง อะไรก็แล้วนะฮะโมงก็แล้วชงก็แล้วยิงก็แล้วไม่เข้า นะครับแล้วก็จบไปครึ่งแรกนะครับ1-0นะครับครึ่งหลังมานะครับก็มีการแก้แผนนะฮะของทางตุรกีเล็กน้อยนะครับซึ่งได้ผลด้วยนะครับผมมาได้ประตูเกือบ1ชั่วโมงนะครับรวมเวลาแล้วนะฮะนาทีที่59อันนี้ก็ต้องบอกว่าอาดาคือแลนะ อีกแล้วครับเปิดฟรีคิกนะฮะเท้าเดิมมุมเดิม แล้ว เนี่ยแหละเดมิเรา โมงโอ้โห ผมว่าจังหวะเป๊ะนะฮะคือ เชื่อไหมว่าเป็นการลุ้นแฮตทริกของเดมิเรา ในรอบหลายปีอ่ะ5 6 7 ปีอ่ะ นะครับในการลุ้นนี่แหละในการลุ้นครับแฮตทริกซึ่งเป็นกองหลังนะฮะเดมิเราตอนนี้ถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนจะ30กว่าแล้วนะอายุนะครับเมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดนะเคยอยู่ยูเว่ใช่ไหมแล้วก็ มาอยู่ทางตุรกีด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแต่นะฮะทางออสเตรียก็มาตีไข่แตกได้นะครับจากเกกอริชนะครับนาทีที่66แต่ก็ไม่ทันละนะฮะคือทดเวลาไป5นาทีนะฮะ90+5 ก็ไม่ทันนะครับเรียบร้อยนะครับจบไปตุรกีเข้ารอบนะครับ อ่ะ ผมขอพาไปดูสถิติหน่อยของทางอาร์ด้ากือแลนะครับเอาดูภาพนี้ก่อน <laughs> ภาพนี้เขาบอกว่า ถ้านักเตะที่จะเก่งนะมันจะมีภาพนี้นะครับลีโอเนลเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโด <laughs> ที่มีคนล้อม 4-5 คนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนสถิตินะครับของอาร์ด้ากือแลนะฮะในเกมนี้เห็นไหมเห็นท่าไหม เจ๋งมากอะนะฮะอาร์ด้ากือแลนะครับก็ลงเล่นไปทั้งหมดนะครับในเกมนี้78นาทีนะครับทำไป1 assist นะครับสร้างโอกาส2ครั้งนะครับแล้วก็ Big Chance Create แล้วก็สร้างคือการสร้างโอกาสครั้งใหญ่นี่แหละนะครับ1ครั้งนะจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย3ครั้งนะครับเลี้ยงบอลสำเร็จนะครับ2ต่อ3ครั้งนำบอลกลับมาครองนะครับหรือ Recovery Ball นะครับผมก็4ครั้งนะชนะฟาวล์3ครั้งนะครับผมแล้วก็ชนะการดวลภาคพื้น7ต่อ8ครั้งนะครับสถิติดีมากนะครับ อาร์ด้ากือแลนี่ผมว่าเสริมกล้ามเนื้ออีกนิดนะ ปึกนะครับซึ่งทำให้สถานการณ์ของเขาเนี่ย มีแหล่งข่าวของสเปนนะครับเจ้าหนึ่งออกมาบอกว่าหลังจากนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อาร์ด้ากือแลจะเป็นตัวเลือกลำดับแรกที่จะเอามาเปลี่ยนคือเป็นตัวสำรองนั่นแหละแต่เป็นลำดับแรกเลยนะครับแทนใครเขาบอกว่าจะเอามาเป็นตัวสำรองของโรดิโก้ ปีขวาเล่นเป็นแบบ กลางรุกอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับอาร์ด้ากือแลนะ ไปดูสรุปโดยรวม8ทีมสุดท้ายกันหน่อยนะครับว่าใครเจอกับใครนะครับเรียบร้อยนะซึ่งเดี๋ยวคู่แรกนะครับอย่างที่บอกนะเดี๋ยวคืนวันศุกร์นี้เตะเป็นคู่แรกนะครับ เอาดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับสเปนเจอกับเยอรมัน มันตัดกันเร็วมากเลยว่ะ วันนั้นผมทายแล้วเนาะ ผมก็ทายว่าคู่นี้เจอกันแหละ ทายต่อ ผมว่า สเปนมาแรงนะครับเยอรมันนี่คือแบบ มีลูกประสบการณ์นะครับอาศัยประสบการณ์รวมไปถึง นักเตะแบบ ดาวรุ่งที่เก่งๆด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ของทางสเปนจะเป็นดาวรุ่งเก่งๆซะมากกว่า พี่โทนี่ทิ้งทวนหน่อยนะครับผมว่าเยอรมัน <laughs> คือเชียร์ทั้งสองเลยมีนักเตะของเราหมดเลยนะฮะ เอาเยอรมันแล้วกันนะครับเยอรมันเข้าไปรอเลยนะครับแล้วก็สเปนนะเดี๋ยว บอลโลกนะค่อยไปแบบพัฒนาใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ปีกสองข้างจี๊ดอยู่แล้วนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับผมฝั่งซ้ายนะฮะก็จะเป็นโปรตุเกสเจอกับฝรั่งเศสโอ้โหอันนี้ก็พี่โดเจอกับเอ็มบัปเป้ว่ะ พี่โดทิ้งทวนเหรอ พี่โดเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะไปถึงบอลโลกหรือเปล่าอีก2ปีอะนะฮะ ซึ่งไม่แน่นะเพราะว่าอะไรตอนนี้เปเป้ยัง41ยังเล่นเลยพี่โดอีก2ปีก็41ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ แต่ผมว่าพี่โด ปัจจุบันเนี่ยคือ Impact ไม่ค่อยมีมากแล้วนะฮะเพราะว่าด้วยอายุอานานะคือยิงจุดโทษไม่เข้าก็ร้องไห้ด้วยนะฮะ เห็นแล้วก็ เสียใจตามพี่โดมเหมือนกันนะแต่สุดท้ายก็มาชนะอยู่ดีเข้ารอบนะครับ โหแต่ ผมให้ฝรั่งเศสแล้วกันนะผม ไม่รู้สิผมว่าฝรั่งเศสก็มีนักเตะเราเยอะเหมือนกันนะครับอันที่จริงโปรตุเกสเนี่ยไม่มีนักเตะของเราปัจจุบันเลยสักคนนะครับอดีตเป็นอดีตทั้งนั้นนะครับเปเป้นะโรนัลโดนะครับซึ่งเป็นตำนานทั้งคู่นะ ซึ่งฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยกำลังสร้างตำนาน <laughs> นะครับผมมีเมนดี้คนแรกเลย <laughs> เมนดี้นะครับชูอาเมนี่ กามาวิงกาแล้วก็เอ็มบัปเป้4คนผมให้ฝรั่งเศสไปเจอกับเยอรมัน น่าจะเป็นคู่ชิงได้เลยนะฮะ ส่วนฝั่งขวากันบ้างนะครับผมก็ได้เข้ามาเหมือนกันเรียบร้อยนะครับ ทางฮอลแลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์นี่แหละจะไปเจอกับตุรกีนะครับ เอาจริงผมว่า ความรู้สึกลึกๆนะ ผมว่าน่าจะเสร็จฮอลแลนด์ว่ะฮอลแลนด์เล่นดีมากเลยอะตั้งแต่รอบท้ายๆในช่วงแบ่งกลุ่มรอบแบ่งกลุ่มนะครับจนมาถึงรอบน็อกเอาท์เนี่ย ผมว่าฮอลแลนด์เล่นโคตรดีเลยว่ะ นักเตะก็ดีมากด้วยนะครับทั้งมีทั้งตัวประสบการณ์นะแล้วก็มีทั้งดาวรุ่งมีทั้งตัวพีคมีหมดอะนะครับชื่อชั้นเอาดีกว่าอยู่แล้วนะดีกว่าตุรกีอยู่แล้วแต่ตุรกีมีนักเตะเราไงนะอาร์ด้ากือแลเนี่ยเราก็ต้องเชียร์อยู่แล้วคือ ถ้าเอาความในใจเชียร์ตุรกีนะครับแต่ถ้าความเป็นจริงอ่ะผมว่าฮอลแลนด์อ่ะฮอลแลนด์แล้วกันนะฮะเนเธอร์แลนด์นี่แหละเข้าไปนะครับ <laughs> ส่วนคู่สุดท้ายอันนี้แหละ อังกฤษนะฮะเจอกับสวิตนะ ไม่รู้สิเอาในใจผมนะ เราก็เชียร์อังกฤษจูดเบลลิงแฮมเชียร์อยู่แล้วนะครับผมลุ้นบัลลงดอร์ด้วยใช่ไหม แต่ในความรู้สึกผมลึกๆอ่ะผมว่า ม้ามืดนะฮะในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้มันจะเป็นสวิตว่ะ ที่ทุกคนมองข้ามว่าแบบโอ้โหมันมาแบบกระท่อนกระแท่น อ่อนกว่าทีมอื่นนะ ซึ่งเอาจริงผมว่าอังกฤษเข้ามาในรอบนี้ก็ไม่ได้แบบแข็งมากนะ อ่ะ ถึงจะเชียร์จูด แต่ผมว่าสวิต <laughs> เอาจริงผมคิดแบบนี้นะฮะผมเชียร์สวิตไม่ใช่เชียร์สิไม่ได้เชียร์ผม คิดว่าสวิตแต่เชียร์อังกฤษนะครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายคือ เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ไปเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ นะครับในรอบ4ทีมสุดท้ายแล้วมาดูกันนะว่าผมจะทายถูกหรือเปล่านะครับส่วนอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะครับโกปาอเมริกานะครับก็ บราซิลตัวเต็งนะตัวเต็งอันดับ2นะ ก็ผมว่าฟอร์มก็ไม่ได้เข้าฝักขนาดนั้นนะเอาจริงบราซิลเนี่ยไม่ได้ดู full match นะผมไปดูไฮไลท์ ฉบับเต็มนะครับประมาณ10กว่านาทีนะ คือเล่นดีแต่จบสกอร์ก็ไม่ดีอีก นะครับ ก็ที่เสมอมาได้เนี่ยก็คือลาฟินยานะฟรีคิกสวยๆเลยนะครับติดไซด์ด้วยนะครับนาทีที่12นะครับแต่ก็มาโดนตีเสมอจาก มุนยอสนะนาทีที่ 45+3 นะครับหลังจากนั้นครึ่งหลังไม่มีอะไรสักอย่างเลย เล่นสวนกันไปสวนกันมานะครับเหมือนเล่น play safe สุดท้ายก็เข้ารอบไปทั้งคู่ นะครับอ่ะมีตารางด้วยรอบ8ทีมนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเยินเยอะอะไรมากเนาะฝั่งซ้ายนะครับอาร์เจนตินาเจอกับเอกวาดอร์นะครับข้างล่างนะเวเนซุเอลาเจอกับ แคนาดานะครับผมฝั่งขวาอุรุกวัยเจอกับบราซิลนะครับโอ้โหบาเบเด้เจอกับวินิซิอุสโรดิโกเอนริกมินิเตา ไม่รู้เชียร์ใครอีกแล้ว โอ้ย คือ ในทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าอาร์เจนอ่ะตัวเต็งอันดับ1นะครับบราซิลตัวเต็งอันดับ2แล้วก็อุรุกวัยอ่ะเต็งอันดับ3นะฮะ โหมันต้อง เดี๋ยวค่อยๆมาคาดเดาแล้วกันนะครับอีกคู่หนึ่งก็เป็นโคลัมเบียอย่างที่บอกนะครับเจอกับปานามาเข้าไปนะครับอ่ะมาทายมาเดากันนะครับผมเอาฝั่งซ้ายก่อนอาร์เจนกับ เอกวาดอร์ อาร์เจนครับผมเข้าไปนะครับเวเนซุเอลาเจอกับแคนาดาแคนาดาเข้าไปเจออาร์เจน <laughs> อ่ะแบบนี้เลยเร็วๆนะครับแต่คู่นี้ดิอุรุกวัยนะกับบราซิลเนี่ย ผมรู้สึกว่าอุรุกวัยฟอร์มดีกว่าว่ะแต่ตัวเต็งคือบราซิลผม เอา เขาเรียกว่าไงดี อนาคตกัปตัน อนาคตกัปตันเรอัลมาดริด เอาให้เข้าไปแล้วกันอุรุกวัยของบาเบเด้นะครับไปเจอกับโคลัมเบียนะโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอไปเริ่มกันที่ข่าวอัปเดตล่าสุดของเลนี่โยโรนะครับผมก็เป็นสถานการณ์ต่อเนื่องนะคือมีการอัปเดตอยู่เกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับเป็นการรายงานของมาริโอคอเตกาน่านะครับจาก The Athletic UK นะครับขึ้นเป็น Breaking นะครับบอกว่าในตอนนี้เลนี่โยโรเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าจะอยู่กับลิวต่อไปอีก1ปีนะแล้วก็รอหมดสัญญาแล้วก็ย้ายมาที่เรอัลมาดริดแบบฟรีๆนะครับซึ่ง อาจเป็นหนึ่งเหตุผลที่จะสร้างแรงกดดันนะครับให้กับลิวเร่ง พูดคุยกับเรอัลมาดริดเพื่อปิดดีลให้เร็วที่สุดนะครับโดยจนถึงตอนนี้ลิวนะครับยังคงต้องการค่าตัวของโยโรอยู่ที่ 50 ถึง 60 ล้านยูโรเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน <laughs> นะแล้วก็ยังมีสโมสร ยังไม่มีนะครับยังไม่มีสโมสรไหนที่ยินดีจ่ายในราคานี้มันแพงเกินนะฮะสัญญา1ปีนะครับในขณะที่เรอัลมาดริดเนี่ยยินดีจ่ายในจำนวนที่ 30-40 ล้านยูโรนะครับซึ่งหากลิวเนี่ยยังคงไม่ยอมรับนะในจำนวนก้อนนี้ที่เรอัลมาดริดยื่นให้คาดว่าโยโรจะอยู่ที่ลิวนะฮะต่อไปอีก1ปีและรอย้ายเซ็นฟรีในซัมเมอร์ถัดไปนะครับเนื่องจากนักเตะเนี่ยบอกมาตลอดนะครับว่าต้องการย้ายไปเพียงทีมเดียวคือเรอัลมาดริดผมรักมากๆนะฮะไม่รู้ล่ะลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีนะครับหรือว่าแมนยูอะไรก็ตามนะครับมาให้ความสนใจผมไม่ไป ผมจะไปมาดริดทีมเดียวอ่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ คือคอเตกาน่าเขาบอกประมาณว่าแบบ มาดริดเนี่ยคือ ไม่ได้ถึงขั้นว่ายืนกรานนะไอ้30-40 ล้านเนี่ยคือมาดริดอะทำ range ไว้ประมาณเนี่ยเพราะ ประเมินนะฮะจาก1ฝีเท้า2อายุ3สัญญาที่เหลืออะไรประมาณนี้นะครับผมมันเลยอยู่ที่ราคาประมาณนี้ซึ่ง ถ้านักเตะไม่แบบโอ้โหคือแบบ ถ้าไม่ว้าวจริงๆถ้าไม่แบบ สร้างแรงกระเพื่อมจริงๆอ่ะเราไม่มีทางจ่ายเกินราคานี้อะไรแบบนี้นะครับซึ่ง ลองไปสังเกตที่เอนริก16อ่ะไปตำแหน่งกองหน้าจริงอ่ะ16อ่ะ70 ล้านยูโรอ่ะ ทุกคนคิดดูรวมแล้วนะอันนี้คือรวมแพ็กเกจแล้วนะ70 ล้านยูโรเอนริกยังกล้าเซ็นนะครับแล้วโยโรอ่ะ40 50 50 60อ่ะ เราไม่เซ็นนะครับเราต้องการเซ็นที่30 40แสดงว่าสโมสรประเมินมาแล้วนะครับ ซึ่งไอความเป็นต่อมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงที่ว่าโยโรเนี่ยอยากย้ายมาแค่ทีมเราทีมเดียว และ จะรอด้วย ถ้าลิวตกลงกับเรอัลมาดริดไม่ได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันผมว่ามันจะออก2อย่างนี่แหละถ้าไม่อีหลอบแบบว่าแบบอ่ะรับก็รับ40 ล้านยูโรนะครับถ้าไม่เอาแบบนี้ก็คงต้องรอเซ็นฟรีอย่างเดียวแล้วลิวอย่ามาร้องไห้แล้วกัน <laughs> นะอ่ะโอเคแล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องราวของดานี่เซบายอสกันหน่อยนะครับก็ ด้วยความเป็น นักเตะของเราเนาะ อยู่มาหลายปีเหมือนกันผมก็สงสารเขาเหมือนกันนะผมว่าทุกคนก็น่าจะสงสารนะคือไอ้ช่วงมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยคือ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอาตรงๆย้ายมาจาก เรอัลเบติสไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนนั้นนะครับย้ายมาอยู่กับเรานะคือตอนที่อยู่เรอัลเบติสโอ้โหเก่งมากนะพอย้ายมาอยู่กับเราเนี่ยคือเหมือน มีความแรงกดดันสูงนะครับก็ปล่อยยืมไปนะครับไปกับอาร์เซนอลแล้วก็กลับมานะครับฝีมือก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็ไอ ตอนปีที่ได้แชมป์ UCL ก่อนหน้านี้นะครับ21 22อันนั้นก็เก่งมากเหมือนกันนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับโดน drop ยาวนะครับ มาริโอ คอเตกาน่าเลยมาสรุปนะฮะเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของดานี่เซบายอสนะครับขึ้นเป็น breaking นะครับโอ้โหคอเตกาน่าวันนี้ top form นะบอกว่าดานี่เซบายอสนะครับมิดฟิลด์ตัวสำรองของเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเขาเนี่ยกำลังจะขอพบปะกับสโมสรนะครับเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับอนาคตของเขานะครับซึ่งหากท้ายที่สุดแล้วเซบายอสนะครับอำลาทีมจริงหรือว่ามีทีมที่ให้ความสนใจแล้ว เรอัลมาดริดเนี่ยตกลงราคาอะไรแบบนี้ได้นะครับผม ต้องบอกว่ามาดริดไม่มีแผนนะครับที่จะซื้อมิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาโอ้โห ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมเสียไปพี่โทนี่ก็ไปแล้วนะครับถ้าเซบายอสไปทำไมไม่ซื้อใครมาก็เพราะว่าอาจจะผลักดันมาริโอมาตินนะครับหรือไม่ก็นิโก้ปาสขึ้นมาชุดใหญ่ประจำการในสล็อตของดานี่เซบายอสนะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามาประจำการแบบถาวรเลยนะ แต่ตอนนี้ <laughs> นะครับอัปเดตล่าสุดเพิ่งมานะครับของนิโก้ปาสเนี่ย บอกว่าเลกาเนสนะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยให้ความสนใจนะครับในตัวของนิโก้ปาสจะขอยืมก่อน นะยืมแล้วก็ถ้าฟอร์มดีจะขอแบบใส่สัญญาซื้อถาวรอะไรแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ลงตัวนะต้องบอกว่าเรายังไม่ปล่อยหรือว่ายังไม่อะไรเลยนะ ข่าวของทางมาริโอคอเตกาน่าเนี่ยก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย อาจจะนะฮะถ้ายังอยู่ทั้งสองเนี่ยอาจจะเลือกคนใดคนหนึ่ง ขึ้นมา ถ้าถามใจผมนะผมว่า ด้วยตำแหน่งที่ถ้านิโกปาสขึ้นมาเนี่ยสมมุติดานี่เซบายอสไปนิโกปาสมาเนี่ยผมว่าของนิโกปาสเนี่ยมันจะไปทับกับมิดฟิลด์รายอื่นเยอะเกิน ผมว่าของมาริโอมาตินเนี่ยเข้าท่า นะครับคือเป็นตำแหน่งที่คล้ายๆดานี่เซบายอสเลยนะครับ6กึ่ง8นะครับกึ่ง10คือกึ่งหมดเลยเนี่ยแต่ผมว่าของทางมาริโอมาตินเนี่ยจะออกไป6กึ่ง8ซะมากกว่าซึ่งดีนะ จะเล่นกลาง2กลาง3เล่นได้หมดนะครับ ผมว่า ต้องมารอดูอีกที เกี่ยวกับอนาคตของดานี่เซบายอสซึ่ง อาจจะนะผมว่าอาจจะมีแนวทางที่อาจจะได้ย้ายว่ะ ไม่งั้นก็ไม่ได้ลงเหมือนเดิมอะนะฮะยิ่งสโมสรจะให้แบบอาดากือแลแซงหน้าไปแล้วแบบนี้ นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผู้รักษาประตูจากชุดกาซิยากันหน่อยนะครับลูคัสกายิซาเลสนะครับเป็นการรายงานของมาเตโอโมเรโตจากลีเลโบนะครับบอกว่า ราโยบาเยกาโนนะครับผมแล้วก็กลานาดาเนี่ยสนใจลูคัสกายิซาเลสนะครับผู้รักษาประตูวัย22 ปีจากเรอัลมาดริดกาซิยานะครับ โดยทั้ง2สโมสรเนี่ยกำลังศึกษาถึงพัฒนาการนะครับแล้วก็ความพร้อมของนักเตะนะครับเพื่อให้แน่ใจว่านักเตะเนี่ยพร้อมแล้วนะครับที่จะขึ้นมาประจำการชุดใหญ่ ให้กับสโมสรในลีกสูงสุดนะครับซึ่งทั้ง2ทีมราโยและกลานาดาเนี่ยอยู่ลีกสูงสุดอยู่แล้วนะครับกลานาดาผมจำไม่ได้นะว่าอยู่ในมาดริดหรือเปล่า แต่ที่จำได้เนี่ยราโยบาเยกาโนนะครับคือถ้ากรานาดาแล้วก็ราโยอยู่ในเมืองมาดริดทั้งคู่เนี่ย สบายเลยนะผมว่าย้ายไปได้นะครับแต่ผมไปดูแบบ เขาเรียกว่าไงไปดูแบบ โหบุคลิกไปดูอะไรของลูคัสกายิซาเลสเนี่ย ผมว่าเอาขึ้นมาเป็นมือ3ได้นะเว้ย เอาขึ้นมาเป็นมือ3ชุดใหญ่ได้เลยเอาแบบถาวรเลยอะ แต่ก็เข้าใจนะครับคือนักเตะ อยากพัฒนานะนักเตะต้องก้าวไปข้างหน้าอันนี้เข้าใจได้นะครับ ด้วยตำแหน่งเนี่ยเราก็มี นักเตะที่ปั้นอยู่นะมันก็ จะมีอีกคนหนึ่งผมชื่อไปแล้วนะครับผม มีอีกคนหนึ่งนี่แหละในตำแหน่งผู้รักษาประตูนี่แหละนะครับ อ่ะเดี๋ยว ก็ต้องเหมือนเดิมอะมารอดูกันนะครับว่าเขาจะตกลงย้ายหรือเปล่าถ้านักเตะรักความกระหายแล้วก็ลุ้นการเป็นตัวจริงนะให้กับสโมสรในลีกสูงสุดเนี่ยก็คงต้องย้ายนะครับแต่ถ้ารักมาดริดมากนะรักแบบจัดๆเลยก็ต้องอยู่กับมาดริดต่อไปแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ไปแถมข่าวนิดนึงนะครับเกี่ยวกับลาลิก้านะครับ อันนี้ขอด่าก่อน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยคาเบียเตบัสนะครับ ก็ สื่อในสเปนนะครับขึ้นเป็น breaking นะครับบอกว่าฤดูกาลหน้านะครับลาลิก้าก็ยังจะไม่ใช้เทคโนโลยี goal line เหมือนเดิม ปัญหาเหมือนเดิม <laughs> นะครับก็จะไม่ใช้นะครับเพราะว่าเห็นประมาณว่าแบบนี่มันเป็นเทคโนโลยีล้าหลังคาเบียเตบัสบอกแบบนี้นะครับแต่ข้อดีของเตบัสคือตรงนี้ นะฮะบอกว่าไม่ใช้ goal line ใช่ไหมไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปเอาตรงนี้มาให้นะฮะก็คือ semi automatic offside เหมือนกับบอลโลกเหมือนกับบอลยูโรแบบนี้เลยจะเอามาใช้ในลาลิก้าฤดูกาลหน้า นะฮะโอ้โหเอาตรงผมว่ามันก็ดีนะ มันเหมือนการครอบคลุมเรื่อง VAR แล้วก็เกี่ยวกับ offside เกี่ยวกับ goal line ไปด้วยในตัวเดียวกันอะแต่แพงนะ คือถูกๆอะไม่จ่ายแต่จ่ายแพงๆแบบนี้ นะครับแล้วไอ้เทคโนโลยีแบบนี้เขาซื้อเขาจ่ายเป็นรายปี เหมือนซื้อแพ็กเกจอะนะครับรายปีราย5ปี10ปีอะไรแบบนี้แล้วแพง จะเอาแบบนี้นะครับอ่ะแล้วแต่ท่านละกันนะครับยังไงก็ได้ถ้าเอาแบบนี้ก็ได้นะครับอย่างน้อยก็มีมาเพิ่มแล้วกันอ่ะถึงไม่มี goal line ก็มีแบบนี้มาเพิ่มก็โอเคละนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวเยอะไหมวันนี้ บอกแล้วทั้งต้น นะฮะทั้งช่วงท้ายเยอะมากนะครับอ่ะถ้าเป็นไปได้ดูให้จบด้วย <laughs> นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ